ครับวันนี้ก็อยู่กับ มายคราฟ Pokemon Pixelmon เป็น part ที่สี่แล้ว เย้ โอเค
และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามการประกาศผู้โชคดีที่ได้รับ
เดี๋ยวผมขอ ลงเหมืองเพื่อ หาก่อนนะ
Hilux Revo รุ่น Double Cab พรีรันเนอร์เกียร์อัตโนมัติได้ทางแอป Shopee นะคะ
นี่ผมก็ได้ไปฟาร์มมาจาก part ที่แล้ว ก็ก่อนจะได้มาโอ้โหผมบอกเลย
ในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
โคตรนาน แล้วก็เราเหลือแค่ทำกล่องใช่ปะ น่าจะทำกล่อง เอ้า อะไรเนี่ย ไอ้นี่ไม่พอ ไม้ไม่พอในกล่องมีปะในกล่องไม่มี ผมขอออกไปตัดไม้ก่อนนะครับ เพราะว่า แต่ผมว่าทองเนี่ยมันหายากนะ เอาไงดีอะ ทองถ้ามันหาไม่ได้คือสวยนะ ผมขอตัดขโมยตรงนี้ก็แล้วกัน อันเดียวก็พอแล้ว ฮึบ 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 สี่
โอ้ย
แต่ในเนื้อเพลงมันจะต้องมีคำต้องห้ามที่กำหนดเอาไว้
คำต้องห้ามในเพลงที่คุณห้ามร้องนะ มีสองคำ นั่นก็คือคำว่ารัก และคำว่าฉัน
และเพลงแรกที่จะแข่งขันกันนะครับก็คือเพลงพี่ไม่หล่อลวงของแบมแบม
นี่นะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เริ่ม battle
พอดี โอเค แล้วเราก็เหลือแค่ ทอง ผมว่า part นี้ผมน่าจะไม่ได้ทองนะ ผมกลัวอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมขอขุดต่อนะ เออเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ทุกคนทอง มันใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขุดลงมาเท่าไหร่เนี่ย เราขอดูนะ ดูตรงไหนวะทุกคน ดูไม่เป็นอะ แต่ว่าผมขุดมากี่วายวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นที่ขุดเหล็กก่อน โอ้ยเหี้ยโคตรตกใจอะ ไม่รู้ว่าคนจะได้ยินเสียงดังหรือเปล่านะ แต่ผมร้องแบบโอ้โห อยู่เฉยๆก็ได้ จะได้ก็ได้เอ้ย
ต้องให้เหมือนนะต้องให้เหมือน ถึงแม้ว่าคนหน้าตาดีหลายคน ไม่เคยมีแค่คนจริงใจสักคน แต่เลิฟไม่ใช่อย่างนั้น ทุกๆการกระทำเราเพียงเชื้อปนยอมโดนเครื่องจับโกหก
หมดแล้วเหรอ
คำพูดไม่ทั้งหมด
แค่เนี้ย
จะไม่ทำให้เธอเจ็บช้ำ
ขอขึ้นไปเผาก่อนโอ้โห จะมาก็มาโอ้โหโคตรตกใจอะเมื่อกี้ เกือบตายแล้ว นี่นะฮะก็ใช้เป็นนี้ นี่นะ อันเดียวน่าจะพอแล้วใช่ปะ ไม่ไหวแล้วอยากได้กระเป๋าเต็มทีแล้วอยากออกเดินทาง อันนี้ตึ๊ดตึ๊ด ได้แล้ว
เอ่อเอาจริงๆเก่งนะครับผมเอ่อโดยเฉพาะพี่แจ็คครับร้องดีมากเลยครับผม
ให้ท้องค่ะโอเค เอาไป มาฮึบ เอ้า
แบมแบมจะต้องเลือกให้คะแนนกับคนที่รู้สึกว่าทั้งเต้นและร้องถูกใจคุณมากที่สุด
ยังไม่ได้ เสมต้องคราฟเองแล้วทุกคน
และแบมแบม
คราฟยังไงวะคราฟอย่างนี้เหรอ ใช่ปะ คราฟอย่างนี้เปล่าวะ
พี่แจ็คครับผม
พึบพึบพึบ
ไม่เอาจริงๆคือ ไอ้จริงๆผมชอบพี่รัศมีแขนะครับผมเต้นเต้นดีครับเต้นดีครับแต่ว่าเอ่อรู้สึกเหมือนพี่แจ็คเนี่ยเขาซ้อมเพลงมาดีกว่าครับผม
อ้าว
เพราะฉะนั้นคนแพ้ที่ต้องถูกลงโทษคือ
ทำไมอ่ะอันนี้มันช้าตรงไหนวะ
รัศมีแข
โอ้โห ทุกคน ทำงานผิดพลาด ครับแก ไงดีเนี่ยทุกคน
ทีมละหนึ่งคนครับใครคนต่อไปทั้งสองท่านนะครับสองคนนี้ไม่กลัวแป้งนะ
เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมหาให้เสร็จเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะช้าเกินไป
เอ่อเกมที่สองผมขอตั้งโจทย์เองแล้วกันครับ
ไปก่อนนะครับทุกคน
เอ่อผมอยากให้ทั้งสองทีมเนี่ย
ตัดไปก่อนนะ
ออกมานะครับผม
โอเคทุกคนระหว่างผมหามา หนึ่งชั่วโมงเต็มเต็ม โอ้ ก็ไม่ไหวจริงๆอ่ะทุกคน ผมหาก่อนจะได้อ่ะ แล้วผมก็กลับมาที่เดิมผม teleport มาตรงนั้นแล้วผมก็ไป ทุกคนร่างกายอ่อนแอหมดแล้วตอนเนี้ย แต่สุดท้ายเราก็ได้นะ ได้แล้ว ทำ ได้แล้ว ใช้ไงวะ นี่เหรอ โอ้ ใส่ไงวะ
เอ้ย
เฮ้ย เย็ดเข้กดใช่ไหม ทำไง เอาออกไงทุกคน เอาออกไม่เป็น ตัว R ใช่ปะ ไม่ใช่แล้วตัว R เป็นเรื่องโปเกมอน อ้าว ทำไงทุกคน ย่อ ใช่ปะ
เอา
อ้าว ใช้ไม่เป็นอีก โอ้ ตายแล้ว ทำไงทุกคน
ดีมากครับผม เต้นเก่งครับแล้วก็ร้องเก่งด้วยครับผม
มันติดตัวผมไว้อะ
ด้วยนะฮะ ถึงเวลานะฮะ
เออ สงสัยผมต้อง จบ part เพียงแค่นี้หรอมั้ง มันต้องไปดูนะเนี่ย ติดตัวผมไว้อย่างเงี้ย อ้าว ทำไมมันติดอย่างเงี้ย ก็ผมจะเอาออกไง
พี่เป็กกี้ครับผม
ก็ part นี้อาจจะแป๊บเดียวนะ ก็ part นี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมต่อทำคลิปลงหน้าต่อไปเลยนะ โอ้ตายแล้ว เอาไงดีเนี่ย
แล้วนะคะแบมแบมมีอะไร